มีรถใหม่มาเสนอ BMW คันนี้นะครับ เจ้าตำนานแม็กเลยนะ BM เนี่ย แม็กลายพระอาทิตย์เนี่ยอุ้ยเปิดได้ด้วย นี่ครับสภาพการใช้งาน คันนี้เพื่อนๆว่าไงครับ ขายหลักหมื่นดีไหมไม่ได้ มันนี่รถสะสมต้องประมาณหลักแสนขึ้นไปครับ แต่รถยังแจ๋วอยู่เลยนะ ระบบภายในมันล้ำแล้วอะ รุ่นเก่าๆมันก็จะมีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะครับมันเป็นรีโมทวิทยุไพโอเนียเลยครับ เครื่องเสียงไพโอเนียนะครับ ไม่ต้องก็จอกเฉพาะเครื่องเสียงนี่เท่าไหร่แล้ว เบลมันใหม่มากอะแสดงให้รู้ว่าไม่เคยใช้งานเลยครับ ดึงออกไม่ได้ด้วยฝาน้ำมันอยากเปิดก็เปิดได้เลยครับ ไม่ต้องไปแคร์ใครดึงได้เลย มีที่เปิดให้พร้อมนี่เราอยากเปิดเมื่อไหร่เราเปิดเลย ไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งนั้น ถือว่าแพงมากนะตอนออกห้างใหม่ๆเป็นล้านนะคันนี้ นี่อ่ะโอ้ย เปิดแล้วงูเงอกัดมือมายุ่งเลยรถคันนี้เป็นค้ำโช้คนะครับ ไม่ได้ค้ำแบบไอ้นี่เป็นค้ำโช้คแล้ว มันก็ถือว่าเป็นรถเก่าที่มันแลดูดีมากบึกบึนมาก ช่วยตั้งราคาหน่อยเพื่อนๆช่วยตั้งราคาหน่อยเข้ามาดูตั้งราคาหน่อยว่าจะขายเท่าไหร่ดีคันนี้ ยอดมากอ่ะ ถือว่าเป็นรถเก่าที่โอเคมากนะเฮ้ยเปิดได้ นี่ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับ ถ้าอยากได้มาจัดได้เลยครับ BMW 318i คันนี้ไม่ได้เปิดขายนะครับ คันนี้เปิดประมูลอย่างเดียว ถ้าราคาถูกใจ ไม่ใช่ว่าราคาเยอะเราจะได้ครับ ถ้าราคาถูกใจถึงจะได้นะครับ ถ้าราคาถูกใจเดี๋ยวเอาข้าวสารอีก2กระสอบผมแถมให้ แต่อันนี้ต้องทำแดกเลยทำแข่งเลย ไม่ได้ขายครับ มาให้ประมูลเดี๋ยวคันนี้ไม่ได้ขาย อย่าซื้อนะไม่ได้ขายจริง